เมื่อแมนซีขึ้นแท่นไปแล้วหมายความว่าถ้าอาเซ บุกมาชนะ man U ไม่ได้โอกาสเป็นแชมป์จะไม่เกิน 1% ซึ่งถ้าปืนเขียวอยากให้การลุ้นแชมป์เสียว ต้องบุกมาสร้างฝันร้ายที่โรงละครแดงเท่านั้นและเข้านาทีที่ 20 คายหลุดกับดักออฟไซด์จี้เข้าไป จัดไปเลียนโดรทรอสซาปีก่อน 21 นัดซัดเพียง 1 นะฮะซีซั่นนี้ 45 นัดซัด 17 ฟอร์มการยิงดีขึ้นเกือบ 10 เท่า ArsenaL บุกมาชนะ man U 1-0 ฮะ ซึ่งก่อนจบเกมนี่โอ้โห ฟ้าผ่าฝนตกถล่มเป็นอารมณ์ที่แตกต่างเหมือนน้ำที่ยังหล่อเลี้ยงความหวังของอาเซแต่สำหรับ man U เหมือนน้ำที่ท่วมที่จมพวกเขาความฝันอะไรก็แล้วแต่ถูกน้ำท่วมจบตายสิ้นสนิท ซึ่งตอนนี้ man U คาอยู่ที่ 8 ฮะซึ่งอันดับที่จะไปเล่นถ้วยยูโรเปียนที่เล็กที่สุดนะไม่ใช่ถ้วยใหญ่นะต้องได้ที่ 6 ฮะหมายความว่าอีก 2 นัด man U ต้องชนะรวดและก็ต้องแช่งให้ทั้งเชลซีและนิวคาสเซิลต้องชนะ 1 แพ้ 1 เท่านั้น man U ถึงมีโอกาสแต่พวกเขาเองต้องชนะ 2 นัดที่เหลือด้วย ซึ่งแฟน man U จำนวนมากก็บอกว่าสมควรแล้วแหละเล่นแบบเนี้ยดูแลประชาชนดูแลแฟนๆแบบเนี้ย เพราะอะไร